สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโอพาทำจะพาทำการ์ตูนดุ๊กดิ๊กหน้าตัวเองนำไปแต่งใน PowerPoint งานนำเสนอนะคะ อันดับแรกเลย ให้ดาวน์โหลดแอป Moment Cam MOMENTCAM ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแอปแบบนี้นะคะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่แอปค่ะ จากนั้นคลิกคำว่าอวตารหรืออวตารนั่นเอง คลิกที่ Create a new Avatar จากนั้นก็จะมีภาพหน้าจอมาให้เราถ่ายรูป วางให้ตรงกับหน้าแล้วคลิกถ่ายภาพ เลือกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สามารถขยายหน้าได้นะคะ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ เลือกอายุค่ะว่าจะอายุประมาณเท่าไหร่ดี จากนั้นก็รอโหลดนะคะ ก็จะมีมาให้เลือกอยู่ 2 หน้า เลือกหน้าใดหน้าหนึ่งก็เอามือไปแตะให้เกิดวงกลมสีฟ้า จากนั้นคลิกคำว่า next สามารถเปลี่ยนทรงผมได้ตามใจชอบนะคะ คลิกที่ทรงผมแล้วเลือกทรงผมที่ต้องการ เลือกไปเรื่อยๆนะคะ จะมีแว่นตา มีรูปหน้า มีรูปตา มีรูปคิ้ว ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อพอใจแล้วเราก็ขึ้นไปคลิกคำว่า confirm ก็จะได้หน้าอวตารมาค่ะ จากนั้นคลิกคำว่า discover รอโหลดนะคะ คลิกคำว่า most popular และคลิกคำว่า sticker ถัดไปค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์ให้เลือกมากมายหลากหลายนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะ ถ้าชอบตัวไหนแล้วให้ลองคลิกตัวนั้นดู สามารถแชร์เข้าไปใน LINE ใน Facebook ในแชทได้หมดเลยนะคะ คลิกที่ LINE แล้วก็ส่งเข้าไปใน LINE ของเราหรือของเพื่อนเก็บไว้ก็ได้ค่ะ หรือคลิกที่คำว่า GIF นะคะ ก็จะถูกบันทึกไว้ในคลังรูปภาพของเรานะคะ เราลองกลับไปเลื่อนดูแล้วลองเลือกที่อัลบั้ม ก็จะเจอคำว่าอัลบั้ม Moment Cam ค่ะ จะบันทึกสติกเกอร์ของเราทั้งหมดที่เราเลือกไว้ กรณีสร้างอวตารไว้หลายตัวอยากเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนคนตรงนั้นนะคะ คลิกค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นไปวางแทนค่ะ อันดับแรกเนี่ยก็จะแสดงเป็นหน้ารูปของคนนั้น สามารถส่งเข้าไปในแชทได้นะคะ ใน Facebook คลิกแชท คลิก Facebook เลือกตามใจชอบแล้วคลิกส่งเข้าไปได้เลยค่ะ กลับไปเริ่มต้นใหม่คลิกที่ลูกศรด้านบนนะคะ เปลี่ยนโหมดเป็นภาพนิ่งไปที่ Character ลองดูนะคะ มีหลากหลายมาก คลิกคำว่า All ดูค่ะ แล้วจะเห็นแถบว่ามีโหมดให้เลือกหลากหลายมากมาย เช่น Music ก็จะเป็นพวกดนตรี เป็นภาพนิ่ง ฟุตบอล เห็นไหมคะ สปอร์ต yes no okay เยอะแยะมากมายแล้วแต่เราจะเลือกค่ะ ลองเลือกเล่นดูนะคะ พอใจภาพไหนก็คลิกภาพนั้นแล้วก็กดเซฟไว้ กดเข้าไลน์กดเซฟในมือถือเป็น GIF หากอยากย้อนกลับนะคะ คลิกลูกศรข้างบนหรือคลิกสามเหลี่ยมด้านล่าง การสร้างอวตารใหม่ คลิกที่สัญลักษณ์รูปภาพ ก็จะให้ไปเลือกรูปภาพของเราที่มีหน้าเรานะคะ เราก็เลือกมาหนึ่งหน้าแล้วก็เลือกอายุ เลือกเพศเหมือนเดิม เลือกภาพ เลือกทรงผม เลือกแว่นตา สมมุติถ้าเราไม่อยากได้อันไหนนะคะ มันจะมีวงกลมแล้วก็ผ่าครึ่ง เราก็ไปทำตรงนั้นไปคลิกตรงนั้น มีลูกเล่นตกแต่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สังเกตลูกศรสีฟ้าให้ดีนะคะ สามารถคลิกค้างไว้แล้วลากไปลากมาลากขึ้นลง เอียงซ้ายเอียงขวาหรือขยายใหญ่ให้เล็กลงก็ได้นะคะ ปรับให้พอดีกับรูปหน้า เมื่อได้รูปที่พอใจแล้วนะคะ ก็ขึ้นไปคลิกคำว่า confirm ที่ด้านบนขวามือนะคะ ก็จะได้รูปอวตารหน้าของเราไว้ใช้มากมาย จากนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบรูปไหนเราอยาก delete คลิกที่รูปอวตารแล้วคลิกคำว่า delete อวตาร หรือการสลับหน้าอวตาร คลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปตรงจุดที่เราอยากจะให้เป็นอวตารตัวแรก เพราะตัวแรกจะแสดงผล เห็นไหมคะ อันนี้ผมหยิกนะคะ อยู่ตัวแรกเลย ถ้าเราอยากจะสลับเป็นตัวอื่นแล้วก็คลิกค้างไว้ คลิกตัวที่เราอยากจะใช้ค้างไว้แล้วก็ลากไปแทนที่ ไปอยู่ตำแหน่งที่ 1 แล้วลองคลิก Discover ดูอีกครั้งนะคะ ก็จะแสดงผลเป็นสติกเกอร์หน้าของเราเองจ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโอด้วยนะคะ ครูโอจะได้มีกำลังใจนำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้นำไปพัฒนางานของตนเองให้เด็กๆได้สนุกสนานกันจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ